หน่อไม้ที่ไปหามามื้อวานมื้อก่อนนี่แหละพี่น้อง ทุบเป๊กเป๊กเป๊กเอาเลย เพราะว่าหน่อเพิ่นได้หน่อบ่ใหญ่คักปานใดแหม ปอกเปลือกแล้วก็เลยทุบเอาเลยนี่ ทุบแบบนี้ สิไปถ้าแกง แกงไปวัด แกงไปวัดแล้วก็เหลือนั่นก็สิกินเจ้าของ สะออนหน่อไม้ก็หลายหลาย แต่ว่ามันแบกมาบ่ไหว มันหนัก คันสิไปหาหน่อไม้ต้องให้หาผู้บ่าวไปแบกให้นำ คันบ่มีผู้บ่าวไปแบกให้นำแล้ว โอ้ย ลากเป็นลากพี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แล้วก็สินึ่งข้าวก่ำ นึ่งข้าวก่ำไปวัด ผสมไอ้นี่พี่น้อง ผสมข้าวเหนียวธรรมดาเฮาไปจักหน่อย เพราะว่าคันอันนึ่งแต่ข้าวก่ำเพิ่นสิแข็งโพดนะ ก็เลยผสมข้าวอันนี้เฮาไปจักหน่อยจ้ะ พอให้เพิ่นบ่อันแข็งแฮงอะนะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งตอนนึ่งแล้วเนาะ สุดยอด แซ่บมาก แกงหน่อไม้สุกแล้ว นึ่งข้าวก่ำได้บัดนี้ โอ้ย อายหม้อแกงหน่อไม้
ใส่หมาลูกไปเด้อ ผู้ชาย ผู้ชายได้